เดี๋ยวเขาสิจัดให้เดี๋ยวเฮ็ดให้
นี่มานี่ ขาหมูครับขาหมูวันอาทิตย์ขาหมูครับ
เอาจับพี่จับพี่เดี๋ยวเฮ็ดให้ ใหญ่มันขวมเลือดมันสิออก
วันหยุดวันหยุดขาหมูกินวันนี้เฮ้ยแก่นอีสานจัดให้มื้อนี้
ถ้าเอาหมอมาก่อน
บวกมวย 2,000
เอาถ้วยมายัง
8,000มาหน่อย เฮ้ย
พริก81มื้อเนี่ย
พริก81เนาะลองไป200เนาะ
เออ
ลองทีหมูตายปะเนี่ย
มันตาย
แก่นตะบวนว่าหวานเจี๊ยบว่าซั่น
มันปลากี่เดียว
หวานไปแล้วมื้อนี้
<laughs>
ยังกันแน่นอนนี่เก่า
ท่านนี่นอนคือเก่าอยู่หม่องเก่าท่านนอนคือเก่า
คงก็ค้ำเก่าอันละ
จวดแบบนี้
ได้มวยมากมื้อนี้อาจารย์เนาะหมานมวย
เอ้ย
มันมวยมาให้รู้
มันให้ดูอาจารย์มันให้ดูบ่ตำรวจกำลังมาเด้อมันให้ดู
ตำรวจ
ฮะ
แบ็ค
ตำรวจแบกกับตำรวจไอ้ ฝ่ายเป็นหนึ่ง
มาแล้ว
ตำรวจเดช
ตำรวจเด็ดมา
มาแกงจับเนี่ยข้าหมูเลย
<laughs> แกล้งจับเนี่ย
พี่นาฏ
แกล้งจับเนี่ยเขาตำรวจเดชมาเนี่ย
เอาบ่ซื้อเอาหมูมันลูกเรา 700 จับ
อาจารย์เนี่ย ฮะฮะ
ว่าหมูพร้อมย่างเรา700
เดี๋ยวถามเลือดก่อน
มันบ่แซ่บบ่สุด
มันบ่แซ่บเฮ็ดกินมันแซ่บ
มันมีสุดๆอร่อยเลยจ้ะ
นี่ แบบนี้มัน
แนวนี้เอ้ย
อ่อนขอพงเหนียวหน่อยเด้อ
พวกเงี้ยมันสุดยอดบ่อาจารย์
นั่น
สิไปเตะ
ฮะ
สิไปเตะ
เอาไปเตะ
เอาไปเตะฟุตบอล
โอ้เขาท่าอยู่เลยอาจารย์
สูตรได้ยีกว่าเนี่ย
โอเคเล่นเรื่องนี้แต่หน่อย
บ่เคยเดียว
<laughs> ฟุตบอลมันมีเตะกับพวกหมูบ่อาจารย์
ก็พ่อหมูไหม
เอ้ย นี่เบิ่งเนื้อแดงเจี๊ยบ
มันเป็นลูกโป่งไอ้จานเอ้ย
ลาบเลือดตีเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
นี่หมอ เบิ่ง ลาบดิบมื้อนี้
เอาถ้วยตักเอาแก้วเท่าก็ได้
ตักเอาครับ เอ้ย ปิ้งแห้งสดน้ำเขาท่าเลย
จะไข่ขั้น ก็ได้ก็ละ
ชัยภูมิหน้าขลาด
สุดยอดสุดยอด ระดับเสียมอินเนาะ
ลาบ ลาบดิบหมู
ตอนแรกไปจับไก่มาดิ ได้ไก่มาเอาหลอกเขาแหลกมาอยู่ ว่าสิกินไก่ตอนแรกไปพ่อหมูบ่เนี่ย นี่เห็นบ่คันเอือกอยู่เนี่ย
กูมึงขัก
เอาหลอกเขาแหลกมาขวดหนึ่ง <laughs> แกนวนว่ากินหมูดีกว่าหมูตัวละ700ว่าซั่น
ไอ้นี่เรียกเราเขาเนี่ย
เออมึงละมื้อหน้าไก่ตัวนี้มื้อหน้า นี่
มันถึงไม่ได้มันอยู่
เรือไปตีก่อนบ่
ลูกเด็ดตำรวจเด็ดโอนเงินมาหรอวะหาหมูตัวหนึ่งอยู่วะ
โอ้ย ตำรวจเดชโอนเงินมาให้เนาะ 1,500ไหลหมูตัว
ซื้อหมูถ่า
ซื้อหมูถ่า
หากินถ่าพร้อม
หากินถ่า <laughs> เหลืออยู่ตัวนึงเรือตำรวจเดชเด้อเตรียมพร้อมเดี๋ยวสิคาไปให้โอนเงินมาโดด คือเก่า เดี๋ยวเสียตู้เย็นใหม่ดีๆหางมันกับขา